หนึ่งล้าน เมื่อช่วงบ่ายวันนี้พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยโฆษกเหล่าทัพและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวสรุปสถานการณ์ตลอดทั้งวันของวันที่ สิบเก้า ธันวาคมว่าสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เกิดการปะทะกันอย่างต่อเนื่องบริเวณ สามห้าศูนย์ ใกล้กับพื้นที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยังคงมีการปะทะสูงอย่างต่อเนื่องจากการที่ทั้งสองฝ่ายยังคงพยายามควบคุมพื้นที่ดังกล่าวทั้งนี้กัมพูชาเปิดฉากยิงอาวุธหนักเข้ามาในดินแดนอธิปไตยบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วทำให้ฝ่ายไทยต้องตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองการปะทะที่ยังคงเกิดขึ้นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าแม้ไทยจะสามารถควบคุมพื้นที่อธิปไตยไทยไว้ได้หลายพื้นที่แล้วแต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ฝ่ายไทยต้องปฏิบัติการด้วยความระมัดระวัง โฆษกกระทรวงกลาโหมยังฝากประชาชนสังเกตและระวังข่าวปลอมจากฝ่ายกัมพูชาเช่นกรณีปรากฏข่าวว่าฝ่ายกัมพูชาสามารถทำลายเครื่องบินรบ F Sixteen ของฝ่ายไทยได้ซึ่งไม่เป็นความจริง เช่นเดียวกับกรณีที่นายเคซี่บาเนตซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่มีถิ่นพำนักในกัมพูชาเผยแพร่ข้อมูลเท็จจากทางสื่อออนไลน์ว่า ปฏิบัติการทางทหารของไทยขณะนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อยึดครองและผนวกดินแดนกัมพูชาเป็นส่วนหนึ่งของไทย ซึ่งก็ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเนื่องจากประเทศไทยมีจุดยืนที่ชัดเจนมาโดยตลอดว่าปฏิบัติการทางทหารที่เกิดขึ้นเป็นไปเพื่อรักษาความเป็นเอกราชและอธิปไตยของประเทศรวมทั้งเคารพและให้เกียรติต่ออธิปไตยของประเทศอื่นๆถึงแม้จะเป็นประเทศที่เป็นภัยคุกคามกับไทยก็ตาม
ในเรื่องของ เฟกนิวส์ ในห้วงเวลาที่ผ่านมาครับก็อย่างที่ปรากฏตามสื่อต่างๆนะครับซึ่งผมอยากจะขอเรียนเชิญนะครับวิงวอนให้พี่น้องประชาชนรวมทั้งสื่อมวลชนต่างๆนะครับในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆก็ อยากให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะข่าวสารที่อาจจะมาจากทางฝ่ายกัมพูชาเพราะว่าตรวจสอบแล้ว มีจำนวนมากเลยทีเดียวที่เป็น เฟกนิวส์ นะครับอย่างเช่นกรณีข่าวนี้ที่กล่าวอ้างว่าสามารถโจมตีนะครับแล้วก็ทำให้เครื่องบิน F Sixteen ของไทยนั้น ลงได้นะครับซึ่งจริงๆก็ผู้แทนกองทัพอากาศยืนยันเสมอนะครับเรื่องของการบริการทางอากาศเรามีความ พร้อมและก็ระมัดระวังอย่างสูงนะครับเพื่อไม่ให้ การบินของกองทัพอากาศนั้นได้รับผลกระทบครับอันนี้ยืนยันได้เลยว่าไม่มี ข้อมูลความจริงกรณีภาพทางขวามือนะครับที่กล่าวอ้างว่าประเทศไทยเนี่ยมีเจตนารมณ์ที่จะยึดครอง กัมพูชาเป็นประเทศ ที่อยู่ภายใต้การปกครองของไทยอันนี้ก็ผิดแน่นอนนะครับเราไม่เคยมีความคิดไม่มีเจตนารมณ์ในเรื่องของการรุกรานในเรื่องนี้ ใดๆครับเรายังคงรักษา ความเป็นเอกราชอธิปไตยของเรานะครับแล้วก็ให้ความเคารพและให้เกียรติต่ออธิปไตยของประเทศอื่นๆด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่เป็นภัยคุกคามกับเราครับเรายืนยืนหยัดนะครับในเรื่องของจุดยืนของเราตามเจ็ดประการที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นนะครับเราไม่ได้เป็นผู้รุกรานแต่ต่างหากเราเป็นผู้ถูกกระทำโดยห้วงเวลาที่ผ่านมา
ขณะที่เพจ Army Military Force ได้โพสต์คลิปคลิปหนึ่ง โดยระบุว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ F สิบหก เอ ของกองทัพอากาศไทย ที่ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ ทิ้งระเบิดถล่มฐานที่มั่นทหารกัมพูชาในแนวหน้าอย่างแม่นยำ อีกด้านหนึ่งเพจคัดข่าวก็ได้วิเคราะห์สถานการณ์การสู้รบไว้อย่างน่าสนใจว่าทะเลาะกันก็ดีแล้ว มุมมองชาวจีนแผ่นดินใหญ่ต่อความขัดแย้งไทยกัมพูชาท่ามกลางเงาแห่งสแกมเมอร์ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง นอกจากจะเป็นประเด็นเขตแดนและอธิปไตยดั้งเดิมแล้วยังกลายเป็นฉากหลังที่สะท้อนภาพลักษณ์เสียหายของทั้งสองประเทศในสายตาชาวจีนแผ่นดินใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านเลนส์ของปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ที่ฝังรากลึกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวเน็ตจีนจำนวนมากโดยเฉพาะบนแพลตฟอร์มอย่างเว่ยปอและโจจิน มักแสดงความรู้สึกสะใจและสมน้ำหน้า เมื่อเห็นไทยกับกัมพูชาทะเลาะกัน คอมเมนต์ยอดนิยมประเภทหนึ่งคือ ทะเลาะกันก็ดีแล้ว จะได้ไม่มีคนจีนหลงไปเที่ยว แล้วโดนลวงไปทำงานสแกม หรือทั้งสองประเทศนี้เหมือนกันแหละ ไม่ยอมปราบปรามอาชญากรรมที่ทำร้ายคนจีนอย่างจริงจัง สมน้ำหน้าไปเลย ความรู้สึกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกระทันหัน แต่ถูกสั่งสมมานานจากภาพยนตร์อย่าง No More Beats ที่ออกฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และกลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม เปลี่ยนทัศนคติของคนจีนต่อภูมิภาคนี้ไปอย่างถาวร ในสายตาชาวจีนแผ่นดินใหญ่ กัมพูชามักถูกติดป้ายว่าเป็นศูนย์กลางของแก๊งสแกมเมอร์ โดยเฉพาะเมืองอย่างซีฮานุวิลและปอยเป็ด ที่เต็มไปด้วยคาสิโนและคอมพาวการฉ้อโกง ซึ่งส่วนใหญ่ดำเนินการโดยเครือข่ายอาชญากรจีน แม้รัฐบาลกัมพูชาจะพยายามปราบปรามภายใต้แรงกดดันจากจีน แต่ภาพลักษณ์เพื่อนเหล็กของกัมพูชาในฐานะพันธมิตรใกล้ชิดของจีนได้เสื่อมลงอย่างมากในหมู่ประชาชนทั่วไป ชาวเน็ตจีนหลายคนมองว่ากัมพูชาปกป้องหรืออย่างน้อยก็ละเลยปัญหานี้เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจทำให้เมื่อเกิดความขัดแย้งชาวจีนไม่ค่อยรู้สึกเห็นใจฝ่ายกัมพูชา ส่วนไทยแม้จะถูกมองว่าเป็นจุดหมายท่องเที่ยวยอดนิยมแต่ก็ถูกชาวจีนแผ่นดินใหญ่ตีตราว่าเป็นทางผ่านหรือจุดส่งต่อเหยื่อไปยังฐานสแกมในกัมพูชาพม่าลาวหรือแม้แต่พื้นที่ชายแดนเมียนมาเหตุการณ์จริงอย่างการลวงคนจีนผ่านไทยไปทำงานฉ้อโกงทำให้เกิดข่าวลือและความกลัวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะหลังหนัง No More Beach ที่มีฉากคล้ายไทยและข้อความภาษาไทยในบางส่วนส่งผลให้การท่องเที่ยวจีนไปไทยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนในช่วงแรกๆชาวเน็ตจีนมักคอมเมนต์ว่าไทยดูปลอดภัยแต่จริงๆแล้วเป็นประตูสู่ขุมนรก หรือไปไทยแล้วอาจจะถูกส่งต่อไปกัมพูชาโดยไม่รู้ตัวผลลัพธ์คือเมื่อทั้งสองประเทศทะเลาะกันชาวจีนจำนวนไม่น้อยรู้สึกสะใจเพราะมองว่าทั้งคู่ควรสมน้ำหน้าที่ไม่จัดการปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติอย่างจริงจังซึ่งทำร้ายคนจีนมานานนับปี ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระดับสูงจีนยังคงรักษาสมดุลระหว่างสองประเทศนี้อย่างระมัดระวังกัมพูชาเป็นมิตรที่พึ่งพาได้ในอาเซียนด้วยโครงการ Belt and Road และฐานทัพเรือเรียมขณะที่ไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่จีนต้องรักษาความสัมพันธ์เพราะเศรษฐกิจขนาดใหญ่การค้าและบทบาทในห่วงโซ่อุปทานจีนจึงเรียกร้องให้สองฝ่ายสงบศึกและเสนอตัวเป็นคนกลางอย่างรวดเร็ว แต่ในระดับทัศนคติมหาชนปัญหาสแกมกลายเป็นกำแพงขนาดใหญ่ทำให้ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ไม่รู้สึกเห็นใจฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอย่างเต็มที่ความล้มเหลวในการปราบปรามการฉ้อโกงทำให้ชาวเน็ตจีนมองว่ารัฐบาลท้องถิ่นในภูมิภาคนี้พึ่งพาไม่ได้และข้อพิพาทเขตแดนกลายเป็นเรื่องแย่งชิงผลประโยชน์ของกลุ่มอิทธิพลมากกว่าเรื่องประชาชนจริงๆ การที่ชาวจีนโยงเรื่องสแกมเมอร์เข้ากับข้อพิพาทเขตแดนไม่ใช่การมองที่ผิดประเด็นทั้งหมดแต่เป็นผลจากภาพลักษณ์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เสียหายอย่างหนักในสายตาพวกเขาโดยเฉพาะหลังจาก No More Beach และข่าวอาชญากรรมข้ามชาติต่อเนื่องและในเชิงยุทธศาสตร์สแกมเมอร์อาจไม่มีผลต่อการตัดสินใจระดับรัฐแต่ในเชิงซอฟต์พาวเวอร์และการสนับสนุนจากประชาชนมันมีผลรุนแรงจนกลายเป็นตัวแปรหลักที่ทำให้ชาวจีนแผ่นดินใหญ่รู้สึก distant จากทั้งสองประเทศและบางครั้งถึงขั้นสะใจเมื่อเห็นพวกเขาขัดแย้งกันเองท้ายที่สุดความขัดแย้งครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนปัญหาเขตแดนเก่าแต่ยังเผยให้เห็นรอยแผลจากอาชญากรรมข้ามชาติที่ยังไม่หายดีและอาจทำให้ทั้งไทยและกัมพูชาต้องเสียโอกาสในการฟื้นฟูภาพลักษณ์กับนักท่องเที่ยวและนักลงทุนจีนไปอีกนาน